ไปคุยกับออสวอตนะครับผม ดูสเปคดูมัน นี่ขนาดผมปรับต่ำเลยเนี่ย ในกระจอกห้องขนาดนี้พระเจ้าจอร์จกล้วยทอดกระปี ความสมัยโอเค ฉันเป็นงานที่ยอดเยี่ยมมากเลยฉันจะเป็นที่ต้องเอา โอ๊ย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 ฉันจะเป็นที่ต้องเอา เมล็ดพันธุ์ไปปลูกในสวน พวกมัน พูดว่าเราจะต้องไปในโทโทชาในตอนเหนือเดี๋ยวนี้ เมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลง อาตบินของครับผม
Астельта.
เอลเตอร์ขอบคุณมากพระเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่ฉันไม่รู้เลยว่าที่เหลือไปอยู่ไหนแล้ว
Бріндес фолосе.
Гринделлемас.
พวกเคนฟันคอนนั้นมันโจมตีเมืองของเรา โจมตีเมือง
Дертус лофоса.
มันโจมตีเมืองหลวง ฆ่าผู้คนไปมากมายมหาศาล
Калиглицертисохац.
พ่อยังมีชีวิตอยู่ ในเวลานี้ อยู่ใน เวิร์กช็อปล่ะ ได้โปรดไปช่วยเหลือเขาด้วย
Астельта.
โอเค
Гринделлемас.
เปิด Assault Rifle วิปพอดกัน โอ้โหเฮ้ยเจ๋งไว้เจ๋งไว้เจ๋งไว้เฮ้ยเกมนี้เจ๋งว่ะเดี๋ยวนะ ขึ้นยังไงวะ
Калиглицертисохац.
อ๋อลืมเฉยลืมเฉยลืมฉอยลืมฉอยขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อกดชิปลืมซะละครับผม ไปเลย ไปเลยอีคาร์ลอสลูกพ่อ ลุยไปอีคาร์ลอส
Астельта.
และนี่คือการเซฟเกม เกมนี้ถือเป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นเกมฟรีนะโหลดเล่นได้นะครับผม ส่วนใหญ่พี่จะเล่นเกมฟรีที่สามารถที่จะไลฟ์สดได้นะครับผมหรือไม่ก็สามารถที่จะ ไอ้นั่นอะไรเขียวๆนะ สามารถที่จะ ไอ้นี่ได้นะครับ อัดลง action ได้นะไม่งั้นก็ไม่สามารถเล่นได้ เราก็จะแบบว่า เศร้าเล็กน้อย มีคนถามว่าพี่ครับพี่ทำอะไรกันแน่ในช่องของพี่นะครับ คือพี่ทำหลายอย่างนะน้อง พี่ก็อยากจะให้น้องเนี่ย ได้รับรู้ว่าพี่นั้น อยากทำมันจริงๆอุ้ยนั่นอะไรสีม่วงๆเก็บได้ไหมนั่นโอ้ยฉันไปเก็บของก่อนดีกว่าบรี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  เฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิลูกพ่อ กลุ่มควันไม่ได้ทำอะไรเขาได้หรอกอุ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยกลุ่มควันนั้นทำร้ายเราได้ด้วยเหรอ เฮ้ย โอ้โห แล้วเราก็เซฟอีกรอบหนึ่ง ยอมรับจากใจเลยว่านี่มันเกมที่ เราต้อง รอบคอบอย่างมากค้างซะงั้นนะครับผม นี่ขนาดเกมอย่างนี้ ข้าพเจ้ายังเล่นไม่ได้เลยนี่ เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่กันเนาะ โอ้ช่างเศร้าใจเสียเหลือเกิน เอาละครับผมมาต่อกันอีกรอบหนึ่งครับ ท่านผู้ชมตอนที่เจอชื่อ พวกโจรสลัด หน้าประจวบทั้งหลาย โอ้โหโคตรแหลก เนี่ยครับผมสถานะการเล่นแบบว่าถ้าแบบเซฟไปเล่นไปเลยจะแบบ